วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับ จะลงนาวันแรก แล้วในหน้าเขาดักลอบไว้ให้เราด้วย
ใช่
เป็นอาหาร น่าจะติดนะ ติดอะไรไม่รู้ ไปดูกัน นู่นเขาเดินไปนู่นละ
งู
เขาดักไว้แล้วกี่อันนะ
ไม่รู้อะ
แต่ไปดูกันว่าจะติดอะไรบ้างนะครับ เขาดักตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ดักปลา เหมือนปลาจากนาจะลงสระหรืออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อเช้า
เฮ้ยนั่นนะมีน้ำไหลเนี่ย
เมื่อเช้าหนูเห็นแฟนเขาเอาปลาไป
อ๋อ
หิ้วปลาหมอไปตัวดีด้วย
นี่ไงน้ำไหล โหดูข้าวดิ จมน้ำ จมน้ำหมดเลย เนี่ยเสียหายหมดเลย
เขาบอกว่าถ้าฝนตกก็เกี่ยวถ้าเกิดน้ำมามันเกี่ยวไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นทางน้ำด้วย
ใช่ใช่
มันเป็นร่องน้ำ
เดี๋ยวไปดูดิว่านี่เราจะได้ปลากันไหม ไปเราไปกันดีกว่า
มันมีนกด้วย
เฮ้ยปลาช่อนเยอะเลย มีปูด้วย
ยกเลย ช่างเก่งยกเลย
ยกเลยนะ นี่ครับ
เดี๋ยวค่อยไปยก
นี่ไซส์ปลาเกลือ
ปลาเกลือใส่ปลาเกลือ
ไซส์ปลาเกลือ
อุ้ยมีปูด้วยเราจะกินกล้ามปู เอากล้ามนี้
ปลาช่อนใส่เกลือ แต่ น่าจะไม่ใช่ปลาช่อนแดดเดียวครับ เป็นปลาช่อนไหลฝนอะไรเงี้ย <laughs> ไม่มี
อุ้ย แล้วเราเอาไอ้นี่อ่ะเอาอะไรวะเอาไปทอด
อันนี้เราก็เก็บกลับแล้วก็ตอนเย็นมาดักใหม่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ดักแล้วตรงนี้
ไม่ดักแล้วใช่ไหม
เอาไป
มันติดน้อยใช่ไหมเงี้ย
มันจะหมดแล้ว
อ๋อ
เราเกี่ยวแล้ว
นี่ครับปลาช่อนไม่มีปลาหมอเลยอ่ะ
ไม่มีเดี๋ยวต้องไปดูไอ้อันอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้ฝั่งนู้น
น่าจะมี
เราได้แล้วครับ
เดี๋ยวต้องขี่รถเครื่องไป
โอ้ขี่เครื่องไป
เพราะเรายังไม่ได้เกี่ยว
โอเค
เรานั่งรถเครื่องไปก่อน <laughs>
เราได้กับข้าวแล้ว มีน่าจะไปช่อนใส่เกลือ แล้วก็
ปู
ปูเผาแต่กับข้าวแล้ว
ไม่เอาไปต้ม
เอาต้มเหรอ
ต้มกินเคาะมันใส่น้ำพริกน้ำปลา ผมพูดแล้วเปรี้ยวปาก
โอเค ดูใกล้ปลาเยอะนะ แต่ตัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ได้ปู ปูเขาสีแปลกๆนะ เหมือนปูเหมือนแบบอยู่มานานแล้วอะกล้ามมันยังใหญ่เลยบ้านเรานี่
อันนี้มันตัวผู้มั้งตัวกล้ามใหญ่ตัวนี้ ตัวผู้
ปลาครับ เดี๋ยวไปหา อะไรใส่ปลากัน เราได้ปลาแหละ ไป กลับไปหาที่ใส่กัน
นี่เดี๋ยวเราจะใส่ตะข้อง จับปูใส่ตะข้องอุ้ย หักไปแล้วอันนึง
ปูกับปลาใส่รวมกันเลยนะ
ไม่มีที่ใส่
หักออกนะ
พอดีอะปูขอดเกล็ดปลา เราไม่ถึงไม่ต้องขอดอะ ปูที่นี่เหมือนแบบหมดแรง
มันติดจนเหนื่อยแล้วดิ ไม่ติดแต่ว่า
เขาดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานใส่น่าจะหมดแรง
โอ้โห
ไป มีปู เอาปลาใส่ก่อน ไซส์เท่ากันเลยปลาช่อนอ่ะ เออเหมือนคอกเดียวกันอ่ะ ร้อย เดี๋ยวเราใส่ในนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวกลับไปทำอาหารกัน
วันนี้นายหน้า ดักอะไรดักรอบไปให้
รอบ
แล้วบอกว่าให้เรามาหาเอง ไปดูดิเราจะหารอบที่นายหน้าดักไว้ให้เราเจอไหมนายหน้าเกี่ยวข้าวอยู่นู่นเรายังไม่ได้เกี่ยวเลยวะ
คนดักอีกคนนึงคนเก็บอีกคนนึง
ใช่คนดักอีกคนนึงคนเก็บอีกคนนึง
น้ำเยอะใช่น้ำเยอะมาก
ไปดูดิว่าจะได้ไหมก่อนที่จะได้จะหาเจอไหมดีกว่า ไม่รู้เลยวะเนี่ย
ไอ้สภาพ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็รอบเหรอ
นี่เนี่ย อันนี้เนี่ย
ใช่ไหมของเขาใช่ไหม
อืม
ใช่เขาบอกเดินเข้ามาหน่อยเดียว
อ๋อ เฮ้ยมีแล้ว ปูตายตัวนึง
นะ
อ่ะลองดู
ไม่เอา
ถ้าไม่สังเกตดีๆ
จะทำอะไรหนูเนี่ย
เดินข้ามมาเลยนะเหยียบได้เลย
อุ้ยปูกระต่อยนึง โอ้โหมันไม่มีอะไรเลยนะพี่
เขาใช้ให้เรามาเลาะมาเก็บรอบครับก็คือเก็บรอบครับปลาไม่มีนะ ไหนดูดิ นั่นไง
อ้าวอยากได้ปู
มดแดงกัด
เอาไปผสมกัน
เออโอเค สองตัวที่ใช้ได้ตัวใช้ไม่ได้
เฮ้ยมันก็ยังไม่ตายนะตายแล้ววะ
ตายแล้ว
ตายตัวนึง
สภาพนี้
ไป
สองตัวยังดีครับเขายังไม่ดักให้เรา
ใช่ ไปเล่นไหม
รูดปึ๊บ
ฮะกลัวได้กลัวแน่ วางมดแดงตอนนี้นะ
นี่ครับ นายหน้าพาผมมาเลาะรอบ มาดักรอบไว้เมื่อคืนนี้ ไปดูดิว่าเราจะมีกับข้าวเย็นกันไหมไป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  ดักไว้กี่อันนะ
กบตัวหนึ่งนะนี่
มีกบด้วย
ฉลองกบ
โอ้น้ำออกจากสระ
น้ำมันไหล
ว้าวตัวใหญ่ด้วย ได้แต่กบเฮ้ยปลาหมอก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
ได้หลายได้หลายได้หลาย
เห็นกบตัวเมื่อคืนนี่เลย
จำได้เลยเหรอ
มันอยู่ตรงนี้มันจะเข้าไม่เข้าสักที
อ๋อ คือมันเข้ามากินปลาหมอใช่ไหม
เห็นท้องมันเป่งอยู่นะ กินปลาหมอกินอะไรปลา
มันกินปลาหมอเราต้องกินมัน จะกินปลาหมอจะผ่าท้องกบ
เคยเห็นไหม เคยเห็นกบปลาหมอหรือเปล่า
ปลาหมอตัวใหญ่
ต้องไปเปิดฝั่งนู้นแล้วมั้ง
ปิ้งได้ อันนี้มันน้ำมันไหลเข้าสระเลือกจากสระ
ออกครับ
ออกนะ เด็กแว้นที่นี่ดีจังเลย
เงินเยอะ
ได้กับข้าวครับ กบ พี่นะทำอะไรกินกบ ต้มกบไหม
ตัวเนี่ย ตัวเดียวเนี่ย
ไม่มันมีตัวทำไปแล้วสองตัว
อ๋
อ๋อ
ผัดเผ็ดแล้วนะ
อได้อยู่
ครัวแล้วไว้แล้วก็มีนะสองตัว
ผัดตัวเดียวก็ผัดเผ็ดหน่อไม้
สองตัวแล้วก็ผัดเผ็ด
หน่อไม้โลกบตวง
ผัด
สองสามตัว
ใช่
สามตัว
ผัด ไม่ได้ผัดกบหน่อไม้ผัดหน่อไม้ผัดกบ
ไม่
อืม อืม
ยังไม่หมดแล้วนะ
พอกับเมื่อคืนแล้วเอ้ายังไม่หมดนี่ เราก็คิดว่ามันหมดแล้ว เอาก่อน
ตัวใหญ่นะปลาหมอปิ้งนะ อุ้ยเป็นโหลไหมพี่นะมีที่เดียวมีอันเดียว
อันเดียว เพราะว่าจะมาเกี่ยวให้มันเสร็จวันนี้นี่จะมาเกี่ยว
ทอดแบบ ไม่ต้องนั่นเนี่ยทอดน้ำมันร้อนๆเนี่ย
แต่ตัวมันก็ใหญ่นะสำหรับทอดมันก็ใหญ่ไปเนาะ
อืม
แต่สำหรับปิ้งมันก็เล็กไป
ใช่ถ้าคนมาพันอะไรขอ
มะลินี่ก็เริ่มแช่น้ำมันรวงแช่น้ำแล้ว
อะไรขออะไรอ๋อ
ขอแล้วก็มะลิ
ขอต้องไล่ก่อน
ขอมันจะสุกก่อน
ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่สีเหมือนกันปะใช้สีเหมือนกันปะ
สีมันออกจากขาวขุ่นเลย
ข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียว
ใช้สีอะเหมือนกัน
ไม่
สี
ที่สีน่ะก็เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลาะใหม่
นี่ก็มันเลาะใหม่
เมื่อเช้าเรายังหรือยัง
อย่าง
มีตัวใหญ่เขาไหม
แต่ก่อนผมได้โลหนึ่งอะปลาช่อนนะ
โอ้ ช่อนอะ ว้าว
ปลาไหลก็เป็นกิโลนะมัน
ปลาไหลนะ
น้ำอย่างนี้ก็มาเอาน้ำนี่
อืม
เพราะว่าน้ำตรงอื่นแห้งหมดมันก็จะขึ้นมานี่แหละ
แห้ง
มีสระใหญ่
อ๋อมันสวนน้ำขึ้นมาใช่ไหม
มันจะเข้าสระไงพอน้ำเยอะก็เข้าแหละ
อ๋อ
อืม